คุณยายให้ไปไหม อนุญาตหรือไม่อนุญาต ฮะ ไปว่าคุณยายอนุญาต กดหนึ่ง ไม่กดเลย ไหนใครบอกคุณยายไม่อนุญาตกดสอง อ้าวโหกดสองมา <laughs> ใครกดมาบ้างเนี่ย อ๋อคุณเลอศักดิ์คุณจารย์วสันต์ โอ้มี222ก็มีเนี่ย <laughs> มีหนึ่งด้วยเหรอ อ๋อมีหนึ่ง <laughs> คำตอบที่ถูกคือ หนึ่งอนุญาต อนุญาตมีคนถูก ใครตอบถูกให้นั่งสมาธิฟรี <laughs> แต่ ให้ไปหลังเที่ยงคืน <laughs> ยายอนุญาตแต่ ให้ไปหลัง เที่ยงคืน ทั้งสองก็ ครับ นี่เคารพครูบาอาจารย์ คืนนั้นก็ นั่งดูนาฬิกาเมื่อไหร่จะเที่ยงคืนสักที <laughs> พอเที่ยงคืนเป้งก็ ไปเลยแต่ปรากฏว่า
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม